อันดับแรกเนี่ยก็คือเนี่ยปากกาวที่เราตัดไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวหลังจาก เเราให้ดูแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามายิงกาวให้ดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการตัดปากกาว เพื่อใช้ในการยิง กระจกนะครับให้วางลงไปบนขอบจอนะครับ ว่ากาวเนี่ยเราจะยิงเราจะยิงแบบไหนบางคนอาจจะเข้าใจว่า ใช้การตัดเหมือนตัดปากเฉียงๆแบบซิลิโคนทั่วไปซึ่ง อันนั้นอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเรามามาดูกันนะครับว่าปากกาวที่เราตัดแล้วเนี่ยในการใช้งานในการยิงเนี่ย โดยปกติเนี่ยเราเราเราตัดแบบไหนเนาะอันดับแรกเนี่ยก็คือเนี่ยปากกาวที่เราตัดไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตัดไปตรงๆเลยตัดเฉียงไปตรงๆนะครับแล้วก็ตัดให้มันเป็นแนวสามเหลี่ยมขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับจะเล็กจะใหญ่ก็อยู่ที่เราอยากใช้งานขนาดไหนเราจะประหยัดกาวหรือว่าเราจะจะ ตัดให้มันใหญ่แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับเดี๋ยวหลังจาก เราให้ดูแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามายิงกาวให้ดูกันว่าว่าหลังจากที่ที่ตัดรูปทรงแบบนี้แล้วพอเรายิงกาวไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนที่ เพื่อนๆจะไปดูว่าหลังจากเราตัดกาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัดปากกาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ออพอยิงออกมาแล้วจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด วิธีการหรือ การเสริมทักษะในการ ติดตั้งงานกระจกดีๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆครับสำหรับการตัดปากกาวเพื่อยิงกาวบนกระจกนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามได้ครับที่ ร้านฟิล์มกรองแสงและกระจกรถยนต์ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูลครับใน Facebook Fanpage ครับและอีกหนึ่งช่องทางครับกับ YouTube Channel ครับ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูลเช่นกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับ